รู้ไหมคะ หลายคนมีความฝันอยากเปิดโรงแรมสัตว์เลี้ยง แต่พอมาถึงเรื่องกฎหมายใบอนุญาตก็เริ่มปวดหัวกัน แต่วันนี้เราจะทำให้เรื่องยุ่งยากนี้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะทำไมธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยงถึงต้องมีใบอนุญาตเยอะขนาดนี้ เหตุผลแรกเลยคือเรื่องสุขภาพสาธารณะค่ะ เหตุผลที่ 2 คือเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ และเหตุผลสุดท้ายคือเพื่อปกป้องผู้บริโภคค่ะ ฟังแล้วอาจจะดูซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะมันจะช่วยให้ธุรกิจเรามีความน่าเชื่อถือ และแข่งขันกับผู้ประกอบการอื่นในตลาดนี้ได้ มาดูกันเลยว่าใบอนุญาตไหนบ้างที่เราต้องมี ใบอนุญาตตัวแรกและที่สำคัญที่สุดเลยคือ ใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ ถ้าไม่มีใบอนุญาตนี้ถือว่าเราประกอบธุรกิจผิดกฎหมายเลยค่ะ ใบอนุญาตตัวที่ 2 คือใบอนุญาตประกอบการค้าจากเทศบาล หรืออบต ใบอนุญาตตัวที่ 3 ที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือ ใบอนุญาตด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าโรงแรมสัตว์เลี้ยงของเราใหญ่เกิน 500 ตัว จะต้องทำ EIA หรือรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม เอาล่ะ มาดูกันว่าเราจะเตรียมตัวยังไงให้พร้อม สิ่งแรกที่ต้องทำคือสำรวจทำเลอย่างละเอียด ไม่ใช่แค่ดูว่าราคาดี ทำเลดี แต่ต้องไปตรวจสอบผังเมือง ตรวจสอบกฎหมายท้องถิ่นด้วยนะคะ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิก วิศวกร หรือนิติกร ขั้นตอนที่ 2 ยื่นขออนุญาต ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-4 เดือน นี่คือช่วงที่ต้องใจเย็นๆ มากๆ เพราะต้องรอ รอ แล้วก็รอ เริ่มจากกรมปศุสัตว์ก่อน ใช้เวลา 45 วัน จากนั้นก็เทศบาลหรืออบต ใช้เวลา 15 วัน ถ้าต้องทำเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยก็ 30-60 วัน ช่วงนี้ห้ามไปลงทุนก่อสร้างอะไรเลยนะคะ รอให้ใบอนุญาตออกมาแน่นอนก่อน ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบและอนุมัติ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1-3 เดือน เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบสถานที่จริง ช่วงนี้ต้อนรับดีๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตามข้อเสนอแนะ รวมแล้วใช้เวลาประมาณ 4-9 เดือน ฟังดูนานใช่ไหมคะ แต่เมื่อเทียบกับการลงทุนหลายล้านบาท เวลาพวกนี้คุ้มค่ามากเลย ก่อนจะจบอยากจะเตือนเรื่องข้อผิดพลาดที่พบบ่อย เพื่อที่ทุกคนจะได้หลีกเลี่ยงกันนะคะ ข้อผิดพลาดอันดับ 1 ไม่ตรวจสอบผังเมือง ผลคือซื้อที่ดินแล้วใช้ไม่ได้ ข้อผิดพลาดอันดับ 2 ขาดการวางแผนระบบต่างๆ ผลคือต้องแก้ไขหลังก่อสร้าง ค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นเท่าตัว ข้อผิดพลาดอันดับ 3 ประเมินค่าใช้จ่ายต่ำ ผลคืองบไม่พอ โครงการค้างคา ข้อผิดพลาดอันดับ 4 ไม่มีแผน backup ผลคือถ้าใบอนุญาตไม่ผ่าน ก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แต่ถ้าเราเตรียมตัวดีๆ ทำการบ้าน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ปัญหาเหล่านี้หลีกเลี่ยงได้หมดค่ะ สรุปง่ายๆสำหรับตอนนี้ ใบอนุญาตสำหรับโรงแรมสัตว์เลี้ยงมี 3 ใบหลักที่ต้องมีคือ กรมปศุสัตว์ เทศบาล หรืออบต และสิ่งแวดล้อม ใช้เวลา 4-9 เดือน ค่าใช้จ่าย 650,000 ถึง 2,450,000 บาท ยังไม่รวมก่อสร้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวอย่างดี ทำการบ้าน และอย่าลืมเตรียมงบสำรอง ฟังดูแล้วอาจจะดูซับซ้อน แต่ทุกธุรกิจใหญ่ๆ ล้วนเริ่มต้นจากขั้นตอนเหล่านี้ทั้งนั้น ถ้าเราทำถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ธุรกิจของเราจะมีรากฐานที่แข็งแรง และสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ